อีกอันหนึ่งเรื่องของทาน เราให้ทานมาในชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยเยอะแยะ นะ เราให้ทานในลักษณะอภัยทานบ้าง อเวรทานอภัยปชาทาน เราให้ทานในลักษณะ พวกวัตถุข้าวของ นะทรัพย์สินเงินทองต่างๆซึ่งเจตนาในการให้ทานหรือเหตุปัจจัยในการให้ทานนั้นพระศาสดาก็ยังบัญญัติเอาไว้ เช่นการให้ทานแก่ผู้จะมาแก่ผู้จะไปแก่ผู้เจ็บป่วยไข้นะ ให้ทานเพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว ให้ทานเพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทนให้เพราะคิดว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป เหตุปัจจัยหลายอย่างในการให้ทาน นะ ให้ทานเพราะโกรธก็มี ให้ทานเพราะรักชอบพอกันก็มี นะ การวางจิตต่างๆของในการให้ทานของปุถุชนจึงไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ผลวิบากก็ออกมาต่างกัน ผลวิบากทั้งหมด ในการให้ทานเนี่ย นะ ได้ความเป็นสิ่งที่ดีได้ความเป็นสุคติโลกสวรรค์ก็จริงแต่ หลังจากตายจาก เทวดา ชั้นนั้นๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย การให้ทาน ในแง่มุมที่จะ เป็นไปพร้อมเพื่อการปรินิพพานได้นั้น พระศาสดา จึงตรัส ชี้ไปที่ การกระทำในใจของตนเอง คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน การละความตระหนี่เราไปดูปฏิจจสมุปบาทแห่งความตระหนี่ นะ เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจ สยบโมเมาจับอกจับใจตระหนี่ห่วงกั้น นะ เมื่อมีความตระหนี่จะมีห่วงกั้น เมื่อมีการห่วงกั้นจะเกิดเรื่องราวอันเกิดจากการห่วงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งนะการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม บาปอกุศลเป็นอเนกก็เลยเกิดขึ้น เพราะการหวงกั้น พระพุทธเจ้าถามว่าถ้าการหวงกั้นไม่มีโดยประการทั้งปวงเนี่ย การทะเลาะวิวาทจะเกิดขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
พระอานนท์ก็บอกไม่ได้เป็นไปไม่ได้ นะ พระศาสดาบอกแล้วถ้าความตระหนี่ไม่มีโดยประการทั้งปวงเนี่ยการหวงกั้นจะมีขึ้นมาได้ไหม นะพระอานนท์ก็ตอบว่าไม่ได้ นะ ดังนั้นนี่คือเหตุปัจจัย ที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ดังนั้นเวลาพระศาสดาบอกให้ละความตระหนี่เนี่ย นั่นคือเราไม่มีการหวงกัน และเราไม่มีการทะเลาะวิวาทแน่นอน ดังนั้นในพรหมกายิกามีการทะเลาะกันไหม ไม่มีในพรหมกายิกาต้องไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ การทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากต้องไม่มีละ นะ เพราะเป็นอกุศลธรรม เป็นคุณสมบัติที่พวกพรหมกายิกาเขาต้องได้ตั้งแต่รูปภพขึ้นไปเพราะผู้ที่ได้รูปภพขึ้นไปเนี่ยอกุศลวิตกต้องดับคือการพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยเขาต้องดับ นะ วิตกสามอย่างนี้ จะดับชั่วคราวหรือดับถาวรก็ตามแต่ ในภพนั้นต้องดับ แต่ในภพนี้ในส่วนผู้ที่เป็นอริยบุคคล ในส่วนผู้ได้สดับก็จะปรินิพพานแต่ผู้ที่ยังไม่ได้สดับแต่ ให้ทานวางจิตถูกต้อง หลังจาก สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ยพระศาสดาบอกเขาจะเป็นอนาคามี นะ เขาจะเป็นอนาคามี เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือไม่ต้องกลับมาสู่สิ่งที่เขาทิ้งแล้วอ่ะ ก็คือกามภพ นะเพราะเขาละความตระหนี่มาตลอดเนี่ย มันเป็นการละกามภพเลย นะ ความพอใจใน กามธาตุนะ ทีนี้พวกนี้เมื่อเป็นพรหมกายิกาแล้ว ตายไปได้เป็นอนาคามีเขาก็ต้องไปเกิดอีกหนึ่งรอบ อนาคามีไม่ต้องกลับมา สู่โลกนี้คือส่วนกามภพก็ผุดเกิดขึ้นเป็นตัวอีกครั้งหนึ่ง นะในสุทธาวาส แล้วก็จะสุดท้ายก็จะปรินิพพาน ก็เลยมามองได้ว่าถ้าเราให้ทานแล้ววางจิตถูกต้องเนี่ยสุดท้ายปลายทางของเราคือปรินิพพาน ให้ทานวางจิตไม่ถูกต้อง หลังจากตายแล้วได้เป็นเทวดา นะ แต่ตายจากเทวดาก็ไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เป็นอาคามีนะกลับมาสู่กามภพอีกนี่ อันนี้เป็นความต่างกัน นี่เป็นสิ่งที่หลายคนที่ถ้ายังไม่เคยศึกษาคำพระศาสดาจะไม่ทราบมาก่อนแน่นอน ซึ่งจะทำให้การให้ทานของเรานั้น ยังไม่เป็นประโยชน์เพื่อนิพพานอย่างแท้จริง นะแต่ถ้าเราได้สดับในคำตถาคตในพระสูตรนี้ ประโยชน์ได้แน่นอน นะประโยชน์ที่พวกเราจะได้ก็คือสามารถปรินิพพานได้ นะ ก็ไปเกิดอีกสองครั้งครั้งหนึ่งเป็นพรหมกายิกาครั้งหนึ่งเป็นเทวดาอีกครั้งหนึ่งเป็นเทวดาเหล่าสุทธาวาส